สวัสดีครับบุคลากรทุกท่าน จรรยาบรรณ บุคลากรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประกาศสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2553 จรรยาบรรณบุคลากรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นหลักประพฤติปฏิบัติอันเหมาะสมของบุคลากรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งแสดงถึงคุณธรรม จริยธรรมที่พึงปฏิบัติต่อสถาบัน คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ เป็นคณะแห่งคุณธรรม บุคลากรคือหัวใจสำคัญสุด และบุคลากรในคณะต้องรักษาและปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณที่กำหนดโดยเคร่งครัด เพื่อเป็นการรักษา และส่งเสริมเกียรติคุณ ชื่อเสียง ฐานะบุคลากรของคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แนวทางในการปฏิบัติ คณะได้ดำเนินการถ่ายทอดจรรยาบรรณในโอกาสต่างๆ เช่น โครงการสัมมาทิฏฐิ โครงการผู้บริหารพบบุคลากรในหน่วยงาน โครงการสัมมนาบุคลากรประจำปี โครงการเชิดชูเกียรติบุคลากรในทุกโอกาสและทุกมิติ จรรยาบรรณบุคลากรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 8 ข้อ ดังต่อไปนี้ 1. บุคลากรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พึงเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม และประพฤติตนให้เหมาะสมกับเป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัย 2. บุคลากรของมหาวิทยาลัยพึงใช้วิชาชีพในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ สุจริต และไม่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ 3. บุคลากรของมหาวิทยาลัย พึงมีทัศนคติที่ดี และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งเพิ่มพูนความรู้ ความสามารถ ทักษะ และสมรรถนะในการปฏิบัติงาน เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลยิ่งขึ้น 4. บุคลากรมหาวิทยาลัยพึงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ สุจริต เสมอภาค และปราศจากอคติ 5. บุคลากรมหาวิทยาลัยมีจริยธรรม จรรยาบรรณทางวิชาการ 6. บุคลากรมหาวิทยาลัยควรคำนึงถึงประโยชน์ของมหาวิทยาลัยเป็นสำคัญ โดยปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ รอบคอบ รวดเร็ว ขยันหมั่นเพียร ถูกต้องสมเหตุสมผล 7. บุคลากรของมหาวิทยาลัยพึงอุทิศเวลาให้แก่ราชการ และใช้เวลาราชการให้เป็นประโยชน์ต่อราชการอย่างเต็มที่ ไม่ละทิ้งหน้าที่ราชการโดยไม่มีเหตุอันควร 8. บุคลากรมหาวิทยาลัยพึงดูแลรักษาและใช้ทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยอย่างประหยัดคุ้มค่าโดยระมัดระวังมิให้เสียหายหรือสิ้นเปลืองอย่างวิญญูชนจะพึงปฏิบัติต่อทรัพย์สินของตนเอง ส่วนความคาดหวังคณะมีความมุ่งหวังให้บุคลากรทำงานอย่างมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน และทักษะการเรียนรู้ให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงพลวัตของโลก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ให้บุคลากรปฏิบัติงาน ปฏิบัติตน เสริมสร้างงานและการพัฒนาตน ประพฤติตนให้เหมาะสม ถูกต้อง รับผิดชอบต่อหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และมีความภาคภูมิใจ ในการเป็นบุคลากรคุณภาพของคณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ ขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขกับการทำงานตลอดไปครับ